บ้านสวยยกสูงสไตล์โมเดิร์นนะคะกลางทุ่งนา กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะวันนี้เราอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายนะคะจังหวัดระยองมาถ่ายทำบ้านให้ท่านผู้ชมได้รับชมจะบอกว่าวันนี้บรรยากาศอึมครึมมากฝนตกด้วยนะท่านผู้ชมดูจากแว่นหนูด้วยนะคะฝนตกนะคะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราเยอะๆแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เยอะๆด้วยนะคะวันนี้หลายๆท่าน request ว่าอยากจะดูบ้านนะคะยกสูงเราเลยจัดมาให้ท่านผู้ชมเป็นกรณีพิเศษเลยค่ะหลังนี้นะคะหน้ากว้างนะคะอยู่ที่แปดเนาะ ยาวลึกลงไปสิบสามค่ะรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่ตารางเมตรค่ะอ่ะงบก่อสร้างนะคะเนาะช่างทำอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทสามารถโทรหาช่างได้เดี๋ยวน้องเอ๋จะใส่เบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ประกอบไปด้วยสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมข้างในกันเลยจ้า ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องเอ๋จะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปรับชมข้างในบริเวณตัวบ้านกันเลยค่ะ นี่นะคะเมื่อวานนี้เนาะช่างก็เพิ่งจะเทพื้นด้านหน้าไปเนาะ ยกสูงนะคะจากพื้นเนาะพื้นดินนะคะ จนถึงตัวบ้านนะคะยกสูงที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเนาะอ่ะแต่ถ้ารวมข้างบนด้วยนะคะเมตรห้องนอนด้วยนะก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบเนาะด้านล่างสามารถจอดรถได้นะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถแวนนะคะมีขนาดเท่าไหร่คะ สามจุดหก นะคะสามคูณหกนะคะหน้าหน้ากว้างแล้วก็ยาวลงไปที่ สามจุดสาม แล้วก็ด้านหลังนะคะด้านล่างเลยนะมีที่เก็บของด้วยถือว่าเดินได้นะคะลอดได้ทั่วแล้วก็มีที่เก็บของด้วยนะคะ มาค่ะไปด้านบนเนาะ บันไดห้าขั้นค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยดีกว่า นี่ ปูกระเบื้องแล้วเนาะแล้วก็ด้านหน้าเป็นระเบียงค่ะ ระเบียงมีขนาด สองจุดห้า นะคะยาวลึกลงไปสี่ค่ะ ก็มีการตกเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ด้านหน้าก็แต่งฉลุยแบบสวยงามนะคะ ผสมผสานหลังคาก็เป็นสี่สเต็ปนะคะท่านผู้ชมถือว่าสวยมากๆเลยกับโมเดิร์นนะคะยกสูงหลังนี้เนาะอ่ะ ประตูทางเข้าดีกว่าค่ะมีขนาด อ่า สามนะคะ คูณสองค่ะ เนาะ ถือว่ากว้างมากจริงๆนะเปิดได้สองฝั่งเลยทีเดียว รายละเอียดสีโทนบ้านนะคะเป็นสีออกครีมนะคะตัดด้วยสีอออกส้มอิดๆอะค่ะเนาะ แล้วก็แต่งบัวด้วยสีน้ำตาลเออสี ฟ้านะคะสีฟ้าเนาะถือว่าสวยมากๆเลย อ่ะมาค่ะเรามาถึงด้านในบริเวณในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องโถงนะคะ แบ่งเป็นอย่างนี้เนาะห้องโถงมีขนาด สามจุดเก้า นะคะยาวลึกลงไปถึงตรงนี้เนาะอ่ะอยู่ที่ หกจุดห้า ค่ะเป็นห้องโถงโล่งๆกระเบื้องนะคะที่ปูพื้นนะคะเป็นไซส์แกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบลายไม้เนาะลายนี้สวยนะคลาสสิกหลายๆบ้านก็ทำประมาณนี้แหละอ่ะโทนสี ห้องโถงนะคะเป็นสีออกครีมไข่เนาะตัดบัวเป็นลายไม้ มีหลุมหนึ่งหลุมนะคะมีฝ้าหลุมหนึ่งหลุมมีไฟใช้งานหนึ่งสอง อ่ะสามสี่ห้าดวงค่ะ เป็นบริเวณของห้องโถงเนาะ ความสูงของห้องโถงดีกว่านะคะ จากพื้นถึงฝ้าอยู่ที่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบค่ะท่านผู้ชมนะหนูว่าจากตรงนี้นะไม่รวมโถงโถงที่แบบอ่าที่ฝ้าเป็นฝ้าหลุมนะคะ มาค่ะท่านผู้ชมเรามาถึงบริเวณหน้าต่างกันดีกว่าเนาะหน้าต่างนี้ สามารถเปิดผลักได้อย่างนี้ค่ะ ขนาดห้าสิบนะคะ สูงอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะ เนาะรายละเอียดงานวันนี้นะคะถึงแสงนะคะจะไม่อำนวยเรานะคะแต่ข้อมูลเราหาให้ท่านผู้ชมได้อัดแน่นมากๆเลยมาค่ะ เราดูห้องบริเวณด้านล่างให้เสร็จก่อนเนาะ มาถึงตรงนี้นะคะแบ่งเป็นโซนห้องครัวค่ะอ่าห้องครัวนะคะมีขนาด สามจุดสี่ นะคะคูณ สามจุดห้า ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะมองวิวได้สวยงามอย่างที่บอกเลยหลังนี้นะคะอยู่ใกล้ธรรมชาติทุ่งข้าวนะคะ นี่ค่ะ วางท็อปเป็นทรงไอแล้วเนาะแล้วก็มี บานซิงค์ด้านล่างสองบานแล้วก็ซิงค์ล้างจานพร้อมก๊อกซิงค์นะคะ มีไฟใช้งานสอง หนึ่งจุดสองจุด สามจุดนะคะสำหรับห้องครัวเนาะอ่ะเรามาถึงกระจกกันบ้างดีกว่าหน้าต่างนะ หน้าต่าง ขนาดนะคะ หนึ่งจุดแปด ค่ะ ยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะแล้วก็สามารถเปิดได้มีมุ้งลวดด้วยนะคะตัวนี้ นี่ถือว่าดีมากๆเลย นะกับงานเนาะแล้วก็ราคาไม่สูงด้วยนะอ่ะเรามาถึงในห้องน้ำดีกว่าห้องน้ำเป็นห้องน้ำรับแขกนะคะ นี่ค่ะห้องน้ำรับแขก มีขนาด หนึ่งจุดสี่ นะคะคูณ สองจุดสี่ ค่ะ ถือว่ารายละเอียดดีมากเลยนะเป็นพื้นเนี่ยกระเบื้องนะคะหยาบนะ ไซส์อยู่ที่ สี่สิบคูณสี่สิบ เนาะแล้วก็ปูผนังนะคะถึงสุดถึงฝ้าเลยทีเดียว มีหน้าต่างระบายอากาศในห้องน้ำหนึ่งบานค่ะเนาะ แล้วก็มีชักโครกนะคะอ่างล้างหน้าเรียบร้อยแล้วก็แบ่งเป็น step สอง step มีกั้นด้วยนะถึงห้องน้ำอ่ะจะมีขนาดแค่ หนึ่งจุดสี่ นะคะแต่อย่างที่บอกเลยกั้นนะคะเป็นโซนแห้งและโซนเปียกได้ดีมากๆน้ำไม่กระเด็นแน่นอนอ่ะ ไปค่ะท่านผู้ชมไปดูห้องนอนนะคะที่หนึ่งกันดีกว่าซึ่งอย่างที่น้องเอ๋บอกเลยนะความสูงเนี่ยหนึ่งเมตรเจ็ดสิบแต่ถ้าวัดตรงนี้มาด้วยนะเพิ่มเพิ่มมาด้วยก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบนะคะ เนาะเพราะไหนจะ step นะคะทางขึ้นอีกนะคะแล้วก็ step ด้านบนเนาะถือว่าทำได้ดีมากๆอ่ะเราขึ้นบันไดมาเลยค่ะหนึ่งขั้นเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งขั้นค่ะเห็นไหมคะมีหลายแบบมิติมากๆเลยอ่ะเรามาถึงในห้องนอนที่หนึ่งนะคะ โล่งมากๆจริงๆค่ะห้องนอนที่หนึ่งมีขนาด สามจุดห้า ค่ะยาวลึกลงไปสี่ค่ะตัวนี้ โทนสีเป็นเหมือนกันนะคะเนาะโทนสีเหมือนกันมีสต็อปประตูด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้งานเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสร็จแล้วนะคะต้องขอขอบคุณนะคะช่างเผือกด้วยนะคะที่อ่า ผลงานนี้เป็นของท่านนะอ่าสามารถรับชมได้ชื่นชอบก็สามารถโทรติดต่อได้เลยนะอ่ะเรามาถึง บริเวณด้านห้องนอนเนี่ยถือว่าดีนะรายละเอียดงานถือว่าดีเราไปถึงห้องต่อไปกันดีกว่านะคะ สำหรับชั้นนี้เนาะ สเต็ปเยอะมากๆเลยทีเดียวอ่ะเรามาถึงห้องน้ำ โอ้มีไฟด้วยนะคะระหว่างทางเข้าด้วยนะคะท่านผู้ชม นะอ่ะห้องน้ำ ห้องรับแขกนะคะ มีขนาดใหญ่กว่านะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ค่ะยาวนะคะอยู่ที่ สองจุดห้า เนาะอย่างที่บอกเลยจัดสรรได้ดีนะคะเนาะก็อยู่ที่แบบด้วยแล้วก็อยู่ที่ไอเดียของช่างด้วยนะคะเนาะทำสเต็ปนะคะให้เรานะไม่ว่าจะเป็นโซนแห้ง และโซนอาบน้ำนะคะแบ่งได้ดีมากๆเลยนะ ถือว่าดีนะรายละเอียดงานดีมากนะ บางท่านแบบห้องน้ำใหญ่จะจัดสรรไม่เป็นนะคะลองดูแบบนี้นะคะเป็นไอเดียก็ได้นะคะสำหรับการทำบ้านเนาะ เราถึงห้องสุดท้ายนะคะเป็นห้อง นอนนะคะห้องที่สองค่ะ ห้องนอนห้องที่สองมีขนาด สามจุดห้า คูณสี่ ถือว่าโอเคนะทั้งสองห้องมีขนาดใหญ่นะ สามจุดห้า คูณสี่ ถือว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะจุใจมากๆอย่างที่บอกเลยค่ะ หน้าต่างสามบาน หน้าต่างก็จะเหมือนกันนะคะเป็นไซส์มาตรฐานเนาะที่สั่งมาสั่งตัดนะคะก็มีห้าสิบกว้างห้าสิบนะคะยาวอยู่ที่เมตรแปดสิบ นะคะเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมไปดูไฮไลท์ด้านล่างกันดีกว่าไป นี่มีประตูทางเข้าแล้วก็ต้องมีประตูทางลงนะเราพาท่านผู้ชมไปดูด้านล่างกันดีกว่าค่ะมีเบรกเกอร์ไฟด้วยนะคะอยู่ใกล้ๆมือเนี่ยถือว่าดีมากนะไม่ต้องไปเขย่งนะคะก็สามารถเปิดนะคะเปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ได้เลยไป มาถึงบริเวณด้านหลังนะคะก็จะมี terrace ออกมาอีกนะคะไว้สำหรับบันไดเนาะแล้วก็มีการตกไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ด้านนี้หนูไม่ได้วัดนะคะอยู่ที่น่าจะประมาณสองคูณสองจุดห้าได้ นะระเบียงด้านหลังค่ะ บันไดอย่างที่บอกเลยค่ะ ห้าขั้นค่ะ ปูกระเบื้องแล้วเนาะเป็นลายไม้ นี่เป็นไงกันบ้างกับรายละเอียดงานเนาะราคานี้อย่างที่บอกนะคะไม่รวม รั้วนะคะแล้วก็สามารถพูดคุยกับช่างได้เลยเพราะว่าราคานี้ก่อสร้างมาน่าประมาณ อ่าหลายเดือนแล้วนะอ่า ราคามีปรับขึ้นอยู่แล้วนะคะไม่คงทนอยู่แล้วไม่คงที่อยู่แล้วสามารถโทรหาช่างแล้วก็สอบถามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะอ่ะ อยู่บริเวณด้านน่ะหลายๆท่านบอกว่าใต้ถุนควรมีที่เดินนี่เลยค่ะ สวยครบจบนะคะมีทั้งที่เก็บของ ห้องเก็บของชั้นล่างชั้นบนสองห้องนอนแล้วมีขนาดใหญ่มากๆเลยทีเดียวอย่างที่น้องเอ๋บอกแล้วเนาะหน้ากว้างมีถึงแปดเลยนะคะหน้ากว้างของตัวบ้านแปดนะยาวลึกลงไปสิบสามสามารถทำได้ห้องได้แบบ มีด้านล่างไว้จอดรถ แล้วก็มีด้านล่างไว้เก็บของอีก เนาะเดี๋ยวน้องเอ๋จะเก็บภาพสวยๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมดีกว่านะวันนี้อากาศก็ไม่เป็นใจนะคะแต่เราทำให้ท่านผู้ชมเต็มที่ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ